ของฉันไว้ตรงนี้ ตรงที่เธอ เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทางด้วยวิญญาณ
ขึ้นเมื่อไร เมื่อไรที่ทำให้เราสองคนเริ่มหวั่นไหว หรือจะเป็นในตอนต้องเสียใจ หรือในตอนที่เราต้องไกล ทำให้ผมได้รู้ว่าคิดถึงแต่คุณ
ค่ะขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะคะ Presentation น่ารักมากๆนะคะรักเล็กๆแต่ก็ดูยิ่งใหญ่แล้วก็อบอุ่นจริงๆนะคะหลายๆท่านเองก็ได้ชมในส่วน นะคะแล้วก็มีคุณยายสำอางสิริโสนะคะสำหรับน้องหญิงเองนะคะก็จบระดับปริญญาตรีนะคะจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีนะคะปัจจุบันก็ เป็นคุณครูนะคะอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษานะคะส่วนเจ้าบ่าวคุณหนุ่ยนะคะ นะคะหรือว่าคุณจาตุพรศรีมารัตน์นะคะก็เป็นบุตรคนที่สามนะคะซึ่งมีทั้งหมดสามคนนะคะของคุณแม่บัวไลสมจิตนะคะจบการศึกษาระดับปริญญาตรีนะคะจากสถาบันพระจอมเกล้าพระนครนะคะปัจจุบันก็เป็นนักวิศวกรนะคะที่บริษัทเวสเทิร์นดิจิตอลกรุงเทพนะคะก็ถือว่าการงานมั่นคงทั้งสองคนนะคะก่อนที่จะตัดสินใจในวันนี้ก็คง ค่ะและในโอกาสนี้นะคะก็ขอเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ของทั้งสองท่านนะคะได้ขึ้นมาบนเวทีนะคะ เพื่อ ค่ะ ก็ขอเรียนเชิญท่านประธานนะคะได้กล่าวอวยพรนะคะให้กับคู่บ่าวสาวในค่ำคืนนี้นะคะ คุณครูนะคะ
สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติ ท่านเจ้าภาพนะฝ่ายเจ้าสาวและเจ้าบ่าวที่เคารพ นะครับในค่ำคืนนี้นะครับเราก็มาเป็น สักขีพยานนะครับสำหรับคู่บ่าวสาวนะครับที่จะ ได้ ใช้ชีวิตคู่ นะครับในคืนนี้นะครับเป็นต้นไปนะครับซึ่งเจ้าสาวในค่ำคืนนี้ก็คือคุณพรพิมลชัยมูลนะครับและเจ้าบ่าว สุดหล่อก็คือ คุณจตุพรศรีมารัตน์นะครับณที่นี้พวกเรามาเนี่ยก็เป็นการให้กำลังใจนะครับแล้วก็แสดงความยินดีนะครับที่ทั้งสองได้ตัดสินใจในการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะครับซึ่งในการใช้ชีวิตคู่นั้นนะครับอยากจะฝากคู่บ่าวสาวนะครับที่จะดำเนินชีวิตคู่ให้ประสบความสำเร็จนะครับก็ฝากไว้ห้าประการนะครับประการที่หนึ่งนะครับต้องมีศรัทธานะครับศรัทธาในความดีในความรักที่มีต่อกันซึ่งทั้งสองนั้นก็พิสูจน์แล้วว่านะครับได้มีศรัทธามายาวนานนะครับหลายปีทีเดียว นะครับอันที่สองนะครับประการที่สองก็คือต้องมีวิริยะความเพียร นะครับเพราะทั้งสองนั้นนะครับเมื่อได้ใช้ชีวิตคู่แล้วเนี่ยนะครับก็ต้องมีเป้าหมายในชีวิต นะครับก็ต้องใช้ความเพียรความอดทน นะครับไปสู่ความสำเร็จตรงนั้นนะครับส่วนประการที่สามนั้นก็คือต้องมีสตินะครับระลึกรู้ตัวนะครับดำเนินชีวิตที่ไม่ประมาท นะครับแล้วก็ประการที่สี่นะครับต้องมีสมาธินะครับเพราะสิ่งเหล่านี้นะครับในชีวิตคู่ของเรานั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่จะพัดพาเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นลมร้อนลมเย็นหรือสิ่งใดก็ตามนะครับเราก็ต้องมีความมั่นคงนะครับแล้วก็มีความสงบบางครั้งเราเรียกว่าการใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหวนะครับและประการสุดท้ายนะครับก็ต้องมีปัญญา นะครับซึ่งทั้งสองนั้นเนี่ยมีอยู่แล้วเมื่อมาบวกร่วมกันนะครับปัญญาเนี่ยนะครับก็จะทำให้ทั้งสองได้ดำเนินชีวิต นะครับทั้งในทางโลกและทางธรรมประสบผลสำเร็จอย่างมากทีเดียวนะครับอันนี้ก็ฝากทั้งสองไว้นะครับในการดำเนินชีวิตคู่นะครับแล้วก็ขออวยพรให้ทั้งสองนะครับได้ใช้ชีวิตคู่นะคู่ครองนะด้วยความสุขความอบอุ่น นะครับแล้วก็สร้างครอบครัวที่มีคุณภาพ นะครับ แล้วก็ดูแลบุพการีนะครับแล้วก็เป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติต่อไปครับขอบคุณครับ
ค่ะขอขอบคุณนะคะสำหรับท่านประธานในพิธีนะคะคุณครูชนิดไลละไลเมืองนะคะแล้วก็ในโอกาสนี้นะคะขอเชิญเจ้าบ่าวสาวนะคะของมาลัยกรเพื่อเป็นการขอบคุณนะคะสำหรับทั้งสองท่านนะคะ ที่ได้เกียรตินะคะเป็นประธานในค่ำคืนนี้นะคะ ค่ะก็ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ซาบซึ้งนะคะเป็นบรรยากาศที่ตื้นตันจริงๆนะคะ สบตากันตั้งแต่เมื่อไหร่ฝ่ายชายก่อนแล้วกันค่ะเจ้าบ่าวค่ะไม่ต้องอายนะคะไม่มีใครหรอกค่ะ
ขอบคุณครับอ่าถ้าได้ดู present เมื่อกี้ก็สบตาครั้งแรกคือสนามวอลเลย์บอล
สนามวอลเลย์บอลโอ้โหดิฉันต้องไปแล้วเนี่ย ที่ไหนคะโรงเรียน
โรงเรียนแถวบ้านนะครับ
แถวบ้านบ้านที่ไหนคะ
ใช่
โรงเรียนอะไรคะ
ดงเค็งอะครับ
อ๋อตั้งแต่มัธยมเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับตั้งแต่มัธยมเลย
อ๋อ โอ้โหทำไมเห็นกันนานจังเลยคะคุณน้อง เนื้อคู่คุณน้องเห็นกันนานขนาดนี้ นะคะ แล้วคบหากันกี่ปีแล้วคะจากวันนั้นจนถึงวันนี้ให้เจ้าสาวตอบบ้างค่ะเจ้าบ่าวมือเริ่มสั่นนะคะ พิธีกรกดดันเกินไปในคำถาม
คือรู้จักกันนะคะตั้งแต่ครั้งแรก จนถึงวันนี้เป็นเวลา สิบสี่ ปีแล้วนะคะ
ปรบมือด้วยค่ะ เขาบอกว่ารักกันนานก็ได้กันอยู่นะ สิบสี่ ปีเลยนะจ๊ะโอ้โหเป็นความรักที่แบบสุดยอดจริงๆอันนี้ถามเจ้าสาวแล้วกันนะคะว่า ประทับใจอะไรเป็นพิเศษในตัวเจ้าบ่าวคนนี้ คือมันสิบสี่ปีค่ะน้องหญิงแต่ว่าพี่เฟิร์นขอแบบประทับใจอ่ะแล้วก็อาจจะไม่เคยบอกเขาด้วยซ้ำในวันในหลายๆปีที่ผ่านมา ประทับใจอะไรเขาคะหรือว่าเขาเป็นผู้ชายไม่ค่อยพูดหญิงพูดพูดเก่งหญิงเลยชอบ
คือเจ้าบ่าวนะคะ เป็นเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์
โอ้โห
นะคะเสมอต้นเสมอปลาย ไม่ว่าจะนานแค่ไหน ผ่านมากี่ปี เจ้าบ่าว คนนี้ก็ยังเป็นเจ้าบ่าวคนนี้ในวันนี้อยู่ค่ะ
โอ้โหน้ำตาพี่จะไหลเลยด้วยกันน้องหญิง เจ้าบ่าวจะตอบอะไรเลยทีนี้อ่ะไม่ส่งไม่เจ้าบ่าวบ้างประทับใจในตัวน้องสาวของดิฉันนะคะ
เมื่อกี้ได้ยินคำตอบนี่ พูดไม่ออกเลยครับ
ใช่พี่ขนแขน
ดีใจครับ
stand up เลยนะเนี่ย เจ้าบ่าวล่ะคะมองเห็นความดีอะไรของน้องดิฉันคะ
ครั้งแรกน่ารั
น่ารักก่อนเออถ้าไม่น่ารักนี่ไม่สนใจเลยเนาะ
สนใจเหมือนเดิมครับ
สนใจเหมือนเดิมเอาโอเค แล้วก็มีแต่น่ารักนี่เหรอคะน้องฉันนิสัยไม่ดีเลยเหรอ
เขานิสัยดีครับ คือก็มีเยอะอยู่ครับแต่ว่า คือ มันเยอะจนพูดไม่รู้จะพูดคำอะไรออกมา
อืม
มีคำเดียวก็คือ
ขนาด
ผมรักคุณครับ
โอ้โห โอ้ยตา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 ย โอ้พิธีกรเซค่ะ ช่างหวานจริงๆอ่ะ อ่ะนะคะ ก็อีกสักหนึ่งคำถามส่งท้ายแล้วกันค่ะถามเจ้าบ่าวก่อนเลยแล้วกันตลอดระยะเวลา สิบสี่ ปีที่คบกันมานะคะมีอะไรไหมที่ไม่เคยบอกเจ้าสาวคนนี้เลยแล้วก็อยากจะบอกวันนี้แหละนะคะวันมงคลของทั้งสองคนนะคะเกียรติทุกท่านด้วยนะคะจะได้เป็นสักขีพยานด้วยกันนะคะ ขอเชิญเจ้าบ่าวค่ะ
ครับ ก็ต่อจากนี้ไปครับ ผมก็ จะมีแค่ น้องหญิงคนเดียวจะให้คำมั่นสัญญาว่าจะรัก คนเดียวครับ
เน้นเน้นเลยนะน้องหญิงจิกตาเลยนะคนเดียว ค่ะขอบคุณเจ้าบ่าวเจ้าสาวค่ะมีอะไรไหมที่ไม่เคยบอกผู้ชายคนนี้เลยแล้วก็อยากจะบอกกับเจ้าบ่าวในค่ำคืนนี้ค่ะ
สำหรับเจ้าบ่าวนะคะ ขอบคุณทุกๆอย่างที่เป็นเจ้าบ่าว ขอบคุณทุกๆสิ่งที่เขา ทำให้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา สิบสี่ ปี ขอบคุณความดีที่เขาไม่เคยลดลงเลย ขอบคุณผู้ชายคนนี้นะคะที่อยู่เคียงข้างหญิงตลอดไป ขอบคุณค่ะ
อันนี้คำถามส่วนตัวของพี่เฟิร์นนะคะจะมีลูกกันเลยไหมคะ หรือวางแผนว่าจะมีบุตรตอนไหนคะ
ถ้าติดก็มีเลยครับ
โอ้พร้อมเปิดเลย <laughs> อันนี้ส่วนตัวมากนะคะ ค่ะก็ถือว่าเป็นความรักจริงๆนะคะเอาขอภาพแบบเก็บภาพหน่อยนะคะขอแบบมันต้องมันต้องมีช็อตนี้นะคะ <laughs> เจ้าบ่าวคะ ถ้าเลือกบนใบหน้าเจ้าสาวนี่จะจะจุ๊บตรงไหนคะ <laughs> อ่าให้เจ้าบ่าวหอมแก้มเจ้าสาวนิดนึงแล้วกันค่ะ ไม่ต้องอายค่ะคนไม่เยอะค่ะวันนี้ หวานจริงคู่นี้นะคะมดเต๊ะเลยแถวเวทีเจ้าสาวก็ต้องไม่ยอมน้อยหน้านะคะ เจ้าสาวด้วยนะคะเจ้าบ่าวไม่ยอมนะคะอ่าเชิญเจ้าสาวค่ะ อายนะคะ แต่ว่าพี่เฟิร์นให้ทำก็เลยต้องทำ ค่ะ ก็ คงจะเสร็จในเรื่องของ ในส่วนของอ่าการรู้จักกันไปแล้วนะคะ ต่อไปก็จะ
ที่ไม่มีใครได้ฟัง คำพูดนับร้อยพัน ที่ต้องการเอื้อนเอ่ยไม่ว่าจะนานสักเท่าไร ยังยืนยันคำเดิมเสมอไม่เคยเปลี่ยน เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนไม่ว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ อันดีอยู่ตรงนี้ โอ้ มากกว่านั้น ยังมีกันและกันมากแค่ไหน นี่เพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ ฉันรู้และเข้าใจ คำว่าสองเรา
เดี๋ยวสักครู่สาวโสดเตรียมตัวนะคะ จะมีการโยนดอกไม้ระบบใหม่ <laughs> ขอสิบหกท่านนะคะ สาวงามในวันนี้ สาวโสดด้วยไหม มากกว่าสิบหกก็ได้นะคะ รวมถึงพิธีกรด้วยค่ะ ขอพื้นที่กว้างๆหน่อยนะคะ
กับคนที่ใจ เหมือนกันฉัน ฉันจะรักไม่เป็น ที่เขาเป็นคนที่รักที่นี้เธอ ที่นี้จนวันตาย
ไม่ไม่ไม่โอรสก็มาได้นะ ท่านใดเป็นสาวโสดนะคะ พิธีกรลงไปทันไหมคะเนี่ย ทางนี้เลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ โอ้โห คนโสดส่วนใหญ่จะหน้าตาดีนะคะ ระบบของเราเชื่อนะคะรับรองว่าไม่ตกน้ำ น้องเบลทำไมอยู่ไกลจังเลยน้องเบล มาข้างหน้าเนี่ยมีสาวโสดเยอะมากๆขนาดนี้ คนละหนึ่งเส้นนะจ๊ะ เอาลงมาดีค่ะคุณน้อง คุณน้องคะ เจ้าสาว โยนเลยค่ะ แผนกดึงก็ดึงไปนะคะ โอ้ภาพนี้ประทับใจพิธีกรมาก หาดูยากค่ะภาพนี้ ต้องเจอที่นี่ที่เดียวนะคะโรงแรมพาราไดซ์เท่านั้น โอ้ยเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะคุณน้องใจเย็นใจเย็น เอาเลยค่ะ อย่าดึงมากค่ะเจ้าสาวดิฉันจะตกลงไปทับพวกคุณนะคะ อ่ะพร้อมนะคะพร้อมนะคะ เจ้าสาว หาดูยากนะภาพนี้นะคะ อ่ะหนึ่ง สอง สาม เจ้าบ่าวดูแลเจ้าสาวด้วยค่ะ ไม่ค่อยจะอยากแต่งกันเลยนะแต่ละนางเนี่ยเอาใหม่ค่ะน้องหญิงก็เอาหนึ่งสอง โอ้โหมีการแย่งกันโอ้โหมีการหลุดมือแล้วมีการดึงกระชากอีกนะคะ โอเคค่ะ ขอเชิญผู้โชคดีนะคะขึ้นรับรางวัลด้วยค่ะ ไม่มีนะไม่มีอ่าโชว์ตัวหน่อยโอ้โหโอ้โหคนที่ได้ก็สวยซะด้วยนะเนี่ยอ่าคนอื่นไม่ต้องเสียใจค่ะมีทุกงานค่ะ มีแต่โบคนนึงได้โบคนนึงได้ดอกไม้แสดงว่า มาสองคนอ่ะเชิญเชิญเชิญมีโอกาสคุณมีสิทธิ์สละโสดทั้งสองคน เพิ่งเห็นครั้งแรกค่ะ Amazing มากอ่ะ โอเคนะคะขอเชิญเตรียมตัวตัดชุดเจ้าสาวไว้รอเลยนะคะน้องเป็นผู้โชคดี ขอสัมภาษณ์นิดนึงน้องหญิงมาสัมภาษณ์ อ๋อได้ค่ะได้ค่ะโอเคค่ะอ่าคุณน้องคะมีแฟนหรือยังคะ
ตอนนี้ยังค่ะ มาหางานนี้พอดีเลยค่ะ
อ่าสเปคยังไงคะ
ขอ ไม่มีสเปคค่ะ ตอนนี้
น้องง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> น้องเขาบอกยังไงก็ได้ขี่จักรยานหนูก็เอาประมาณนี้ใช่ไหม <laughs> ทำไมพี่เข้าใจน้องจังเลยแล้วน้องได้โปรเนี่ยน้องรู้สึกยังไง
รู้สึกว่าดอกไม้มันหายไปไหนคะ
อยู่กับ <laughs> คนนี้ค่ะ อ่ะไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรมันมีทุกงานเลยค่ะอ่ะผู้โชคดีวันนี้ขอเชิญข้างหน้าค่ะสาวสวยนะคะอ่ะเกินหน้าเกินตาเจ้าสาวค่ะระดับนี้ <laughs> คุณหนุ่ยคะขอไมค์หน่อยค่ะใช้ใช้เจ้าบ่าวเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวถือไมค์ก่อนนะคะอ่ะคุณน้องถือไมค์ค่ะรู้สึกยังไงคะได้ดอกไม้โดยที่ อาจจะไม่ได้ได้ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> ประมาณประมาณกี่เปอร์เซ็นต์อะรู้สึกยังไงคะคุณน้อง อ่ะต้องถามก่อนว่าโสดไหมก่อนต้องถามก่อน
โสดค่ะ
แท้ไหม
แท้ค่ะ
แท้จริงเหรอหน้าอย่างน้องพี่ว่าไม่น่าจะ <laughs> อ่ะน้องบอกว่าโสดก็โสดนะคะ ไม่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 สวยเหมือนกันทั้งคู่แหละนะคะแล้วผู้ชายแบบสเปคอะไรเงี้ยอะไรเงี้ย
อ๋อ ไม่มีสเปคค่ะ
โอ้ทำไมหญิงเพื่อนน้องทำไมแบบยังไงก็ได้จริงๆหรอ อ๋อสังกัดอาชีวะไม่มีสเปคพี่เพิ่งรู้ หรอเป็นอย่างนี้เหรออ่ะโอเคนะคะแล้วหลังจากวันนี้พี่เปิ้ลเชื่อว่าน้องจะมีคู่แล้วล่ะเพราะว่าน้องเป็นผู้โชคดีในวันนี้นะคะอ่ะขอเสียงปรบมือทั้งสองคนด้วยค่ะ อาชีวะไม่มีสเปคนะคะ เพิ่งรู้เลยนะเนี่ยเป็นความรู้นะคะต้องเก็บข้อมูลไว้นะคะ
ใจ นานฉันนานเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นพร้อมที่จะไปกับเธอได้